ขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ใครหนอรักเราเท่าชีวี ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอรักเราไม่ใช่เพียงรูปกาย รักแล้วไม่หน่ายไม่คิดทำลาย ใครหนอเมื่อหลงกลิ้งใครหนอวิ่งมาช่วย แล้วปลอบด้วยคำหวานกล่อมขวัญให้ พร้อมจูบที่เจ็บชะมัดปัดเป่าไป ผู้นั้นไซร้ที่แท้พ่อแม่ฉันเอง เนื่องจากเวลามีจำกัด ลูกๆได้ลืมตามา มีชีวิตอยู่โลกใบนี้มีพ่อแม่ให้การเลี้ยงดูอุ้มชู ลูกนาคลืมตาขึ้นมา เชิญผู้แทนได้กล่าวคำขอขมา ลูกนาคว่าตามเพื่อนกรรมนี้เชิญ
อุกาสะ
อุกาสะ
ดังข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขอวโรกาส กราบลาพ่อแม่ และญาติพี่น้อง ท่านพุทธศาสนิกชน ทั้งหลาย เพื่อบรรพชาณบัดนี้ ตลอดระยะเวลา ที่ต่างต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดในวัฏฏะสงสาร หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประพฤติผิดพลาด ล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลาย ในที่ต่อหน้าก็ดี ในที่ลับหลังก็ดี ทั้งมีเจตนาก็ดี ทั้งไม่มีเจตนาก็ดี ที่ระลึกได้ก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี นับตั้งแต่ ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ทั้งในปัจจุบันชาติก็ดี ขอให้ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ และลุงป้า โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ลูกหลาน ในความบริสุทธิ์ ด้วยการบรรพชา ในพระพุทธศาสนา ขอท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม งดความผิด เหล่านั้น ให้แก่ข้าพเจ้า ผู้จะบรรพชา ในบัดนี้ เพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความบริบูรณ์ เพื่อความอยู่เป็นสุข ในพรหมจรรย์ และเพื่อประโยชน์ แก่การทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ในปัจจุบันชาตินี้ ด้วยเทอญ
ลูกๆน้อมกายวาจา มอบพวงมาลัยให้พ่อให้แม่ พ่อแม่รับพวงมาลัยจากลูกและหนูขยับไปใกล้ๆก้มกราบที่ตักของพ่อของแม่ค้างไว้กราบค้างไว้กราบค้างไว้นึกถึงคุณงามความดีนึกถึงความรักที่พ่อแม่ให้กับพวกเรามาโดยตลอดสิบกว่าขวบสิบกว่าปีนี้
ไหว้คุ
กราบค้างไว้
ณพระบิดาและมารดา เลี้ยงดูเฝ้ารักษาแต่ก่อนมา จึงเป็นคนแต
พ่อแม่ก็เอามือ่ลูบหัว
ก่อนมา
ลูกหลาน
จึงเป็นคน
ให้เขาได้บวชในพระพุทธศาสนาให้เขาอยู่ครบ
แส
จนจบโครงการ
นยากลำบากกา
ปลูกฝังคุณธรรมความดีให้เขา
ย
ได้ใกล้ชิดวัดได้ใกล้ชิดศาสนา
ไม่คิดยา กลำบากตน ในใจให้กังวลอยู่ ด้วยลูก ทุกเวลาอยู่ด้วยลูกทุกเวลา ยามกินถ้าลูกร้องก็ต้องวางวิ่งมาหา ยามนอนไม่เต็มตาพอ ลูกร้อง ก็ต้องดูพอ ลูกร้องก็ต้องดู